เป็นไงครับนะฮะถ้าเฟิร์นทำได้ทุกๆคนก็ทำได้ไม่อยากอะไรนะ
ไม่ต้องโปแต่อยากโชว์ว่าเซียน
อันนี้อะไรครับ
นมเย็นค่ะ
นมเย็นอันนี้กาแฟโบราณนะฮะซึ่งไม่ได้กินมานานแล้วส่วนอาเจ้คืออาเจ้เขานั่งกินอยู่แล้วคราวนี้ขอมานั่งกินกับอาเจ้หน่อยนะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกันนะโอเคเดี๋ยวเจ๊จ่ายไอ้นี่ด้วยนะ โอเค <laughs> คือสมัยก่อนเวลากินกาแฟต้องชงให้ไอ้นมที่มันอยู่ในก้นอ่ะมันละลายหมดก่อนก็จะเป็นกาแฟที่อร่อยนะฮะซึ่งเป็นกาแฟโบราณนะฮะ สมัยก่อนเช้าๆสภากาแฟก็จะมานั่งคุยกันก็จะกินกาแฟแบบนี้นะฮะ เป็นรสชาติของกาแฟโบราณจริงๆ ซึ่งรสนี้ผมก็ไม่ได้กินมานานแล้วนะร้านสุริยากาแฟนะครับอยู่สุดของตลาดเลยนะฮะอยู่มุมนะฮะแล้วมานั่งชิลๆกันแล้วก็ดูเรือผ่านที่คลองบางกอกใหญ่นะฮะ บางคลองบางกอกใหญ่เนี่ยเขาก็มีเพลงไงสุดคลองบางกอกใหญ่ ไม่ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่สะพานขั้นระหว่างตลาดกับวัดนะครับวัดอะไรครับนี่
วัดอินหรือวัดขุนอิน
วัดอินหรือวัดขุนอินนะฮะฝั่งนู้นคือวัดกลางนะฮะวัดอินหรือวัดขุนอินซึ่งเดินไปเนี่ยมีอยู่ 3-4 ร้าน 2-3 ร้านที่มีอาหารอร่อยที่มีร้านอร่อยเจ้าอร่อยเลยแต่ว่าไม่ทราบว่าปิดหรือยังนะฮะก็ไปเสี่ยงดูปิดก็ปิดไม่ปิดก็ไม่เป็นไรบางร้านอาจจะรอเราอยู่ก็ได้เพราะรู้ว่าเราจะมาไปเลยครับ ลงมาจากสะพานนะครับก็แวะมาชิมอยู่ร้านหนึ่งนะครับมีอันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
แก้วค่ะ
อันนี้คือมะพร้าวแก้วอันนี้คือ
กะละแม
กะละแมส่วนอันนี้คือ เมียงคำเอามาอยู่รวมกันได้ไงสามอย่างเนี้ย นะ
คือมะพร้าวเหมือนกันค่ะใช้มะพร้าวเหมือนกัน
ใช้มะพร้าวเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างใช้มะพร้าว
ค่ะ
นี่เราชิมกะละแมนะฮะอันนี้คือกะละแมก็เวลาทำเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะฮะกะละแม ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วก็ง่ายๆแต่ขนมไทยอะนะ
ค่ะ
ยิ่งนานยิ่งอร่อยอะป้านะ
ค่ะ
รสชาติหวานเข้มข้นอันนี้คือมะพร้าวแก้ว
แก้ว
ที่เหลือน้อยเพราะว่ามันจะวายแล้ว
ค่ะ
นี่นะมะพร้าวแก้ว นี่ก็หวาน โอเค คือเด็กคนนี้แบบ เขาสามารถแสดงเป็นเด๋อดอกสะเดาได้ เด๋อดอกไม่ เฮ้ยอันนี้ขายถุงเท่าไหร่
20
20อ่ะเฮ้ยซื้อดีกว่าซื้อดีกว่า เอาไปให้พ่อกินเหมาเลยเหมาเลยกะละแมหมดเลยกะละแมหมดเลย ขอบคุณมาก เหมาผมเหมาแล้วท่านผู้ชมควรจะมาเหมาเขานะครับโอเค ร้านนี้ได้ข่าวว่ารอเราอยู่นะฮะจริงๆแล้วหมดไปแล้วปิดไปแล้วด้วยแต่ว่ารอเราอยู่เพื่อให้เรามาชิมอันนี้อะไรข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงค่ะข้าวเหนียวมะม่วง
นี่เตรียมให้ชิมเลยเหรอเนี่ย
ค่ะเตรียมให้กิน
เอาละเป็นเรื่องคือจริงๆแล้วขายหลายอย่างนะ
หลายอย่างค่ะ
มีหมดเลยข้าวเหนียวถั่วดำแล้วก็
หน้าปลา
อันนี้อันน้ำปลากินกับข้าวเหนียว
จ้ะหน้ากุ้งสังขยา
อันนี้นะสังขยาคือสั่งข้าวเหนียวต่างหากแล้วก็ไปกินต่างหากแต่ว่าอันนี้ผม ชิมดูนะ
เดี๋ยวใส่กะทิสักนิดนึงเพราะมาจะใส่กะทิไม่หมด
อันนี้คือฝั่งวัดอิงนะฝั่งวัดอิงไม่ต้องเยอะ
ว่าอินทรา
เอาละโอเค คือน้ำหน่อไม้เนี่ยมันมายุคเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแต่เมื่ออดีตการเนี่ย
จ้ะ ต้องทานกับ
ต้องการกับอกห้องใช่ไหมข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันถึงจะอร่อยเพราะอกห้องเวลาหวานแล้วมันหวานฉ่ำน้ำหน่อไม้มันหวานเหมือนแต่งเติมแต่อกห้องเนี่ยเวลาดิบๆนี่เปรี้ยวสุดๆเหมือนกัน
ใช่จ้ะ
เป็นไงรสชาติ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับ
นี่ เจอข้าวเหนียวมะม่วงที่มันเป็นอกห้องนะผมจะกินเยอะ
ข้าวเหนียววันหนึ่งขายกิโลครับ
ขายสองถังครับวันนี้ขายสองถังเสา
ขายคือ สองถังคือยังไงสองถังคือ
30 กิโลค่ะ 30 กิโลข้าวเหนียวดิบ
30 กิโลเขาจะเกิดถ้านับเป็นกำมังเงี้ย
กะละมังเงี้ยสองกะละมังเต็ม
สองกำมังเต็มๆตักไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยกี่โมงถึงกี่โมงอะป้าขาย
ๆจ้ะ ก็แต่เช้านี่ก็จะออกประมาณสักตี 5:30ตรงนี้ก็6 โมง
ตั้งตรงนี้6 โมงปิดเลยกี่โมง เลิก
เที่ยงค่ะประมาณเที่ยง
เที่ยง
แต่แล้วนอกจากของมันหมดเองก็หมดไป
หมดไปก็หยุดก็พอ
ค่ะ
วันไหนขายดีที่สุด
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ตอนที่ขายดีที่สุดแล้วก็เทศกาลอ่ะ
ถ้ามุดหน้าข้าวเหนียวม่วงนี่ขายดีทุกวัน
ฮะ แต่ข้าวเหนียวม่วงขายดีทุกวันแต่ออกห้องหาได้ทุกวันไหมล่ะ
ไม่ได้เลยค่ะที่บ้านไม่ได้ขายมะม่วง
ใช่
ขายแต่ข้าวเหนียวร้านคนไหม
ชื่อร้านว่า
มีขนมค่ะ
ข้าวเหนียวแม่เฮียงเจ้าเก่าคือข้าวเหนียวเนี่ยสูตร
เคี่ยวงู
เที่ยวงูนะฮะรสชาติดีแล้วขายมาช้านานก็ขายมา
ขายตั้งแต่พ.ศ. 05
แม่เฮียงนี่คือใคร
แม่
เป็นแม่เลยเหรอ
จริงหรือเปล่าครับที่ราคาขายแพงกว่าที่อื่นน่ะ
ไป อะไรนะบ้างไงนะ
จริงหรือเปล่าครับว่าราคาขายแพงกว่าที่อื่นน่ะ
ทำไมขายแพงกว่าที่อื่น
เพราะว่ารสชาติดี
เขามั่นใจของของเขามั่นใจว่าราคาเนี้ยขายได้ใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ใช่ไก่กา รสชาติดีอ่ะคือบรรจงทำว่างั้นเถอะ
บรรจงทำ
โอเคขอบคุณมากไปต่อไปต่อ
เธอกำลังจะทำอะไรเราว่าเธอเสียใจน้ำตาเธอกำลังจะไหล
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อยู่ที่หลังวัดอินนะฮะถ้าท่านมาวัดกลางนะครับ ที่แถวตลาดภูนะครับท่านก็จะได้อิ่มอร่อยนะครับแล้วก็ข้ามฝั่งมาวัดอินนะครับบรรยากาศดี แม่ค้าโอเค ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสตะโกนเสียงดังแซวกันสนุกสนาน มีแต่คนอารมณ์ดีครับตลาดนี้นะครับ วันนี้อยากไปกินอะไรตอนนี้
ข้าวหมูแดงครับ
อยากไปกินข้าวหมูแดงเหรอ จำเป็นที่เกินเราต้องพาลูกไปกินข้าวหมูแดง ไปเช็คอินกันหาร้านข้าวหมูแดงที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพกินกันครับ ตามผมไปครับ
อยากให้เธอมีรอยยิ้มปัญหาที่มันเข้ามาหนักแค่ไหนอยากขอให้เธอนั้นจงภูมิใจ
ครอบครัวตัวกิน
ไม่ว่าเธอจะไม่เหลือใคร